สวัสดีครับ ช่างไหมพามา ยามหนู หางหนูไว้แล้ว ฝนตกเมื่อคืน ฝนตกเมื่อคืนเลยครับเบื้องน้ำ โอ้ เมื่อวานบ่มีน้ำเลยครับนี่ น้ำเต็มให้หน้าเลย บ่รู้ว่าหนูสิออกหรือบ่ น้ำไหลครับ ตกแต่2 ทุ่ม ตกช่วง2 ทุ่มว่านหอด2 ทุ่มครับ สอดแกงปัด หางหนูไว้นี่10 อัน10หลังกับเด็ก10หลัง มานบ่นอแต่ว่าหนูมีครับหนูหลาย มีห้อยมีคนเอาลวดมาห่างอยู่ แต่ว่าไอ้คนที่ห่างลวดเขาบอกว่า มันเก่งครับ บ่ได้มันง่ายๆนี่เนาะสร้างไม้ห่างไว้ โอ้ยมันจมน้ำบ่นี่ แม่นี่น้ำท่วมหู นี่ครับสร้างไม้ห่างไว้นี่ น้ำท่วมหูแล้วพี่ นี่เสือก เอากลับลัน กลับลันแต่บ่ได้ตัวครับนี่โอ้ย ช่างไหมบ่ได้มายามซ้ำเมื่อคืนฝนตก โอ้ย กลับลันแต่ว่าบ่ได้ตัว ใส่อีกน้อบาดนี่ คือสิห่างแท้10 อันแล้วครับ ช่างไม้ห่างไว้ นี่ครับอันหนึ่ง อันนี้บอลัน บอลันครับ นี่ก็บ่ลั่น ว้า โอ้ย หนูออกบ่ โอ้ย กลับบ่ลั่นจักหลังครับ เหยื่อหอยครับ หอยเชอรี่ กลับบ่ลั่นจักหลังเลย แสดงว่าหนูบ่ออก ฝนตก ตกหัวค่ำโพด หนูเลยบ่ออก หลังนี้ก็บ่ลั่นครับนี่ หลังนี้ลั่นครับนี่ แต่ว่าผีมีหยังบ่นี่ บ่มีหยังแนว โอ้ย แต่ว่าลั่นย้อนหยัง หลังก่อนนี่ก็ลั่น น้ำท่วมลั่น หลังใดน้ำท่วมลั่น โอ้ย ลั่นย้อนน้ำท่วมก็บ่จัก